พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายเล็ก สวยสุดๆขึ้นกล้องให้ชม ลงรัก ปิดทอง ลงชาติ ทองเก่าดูง่าย แต่สดใส ดูด้านหลัง หลังครับ ไม่มีใครมีแบบนี้หรอกครับ เพราะหายสาบสูญไปจากในเจดีย์บางขุนพรหมนานแล้ว อยู่กับผมหมดแล้วครับ นี่พระนอกกุนะครับ ไม่ได้บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระอยู่ในวัด พระอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมฝากกุต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง